แย่งบอลกันเร็วๆ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ทำไมไม่เล่นล่ะหรอก เล่นกับแว่นหน่อย ฮะ จุ๊บ โอ้ เลเลเล เลเลเล โอ้โห ไปอีกแล้วเข้าประตูอีกแล้วไปนอนนั่น โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห นี่เป็นอะไรกันเนี่ย โอ้โหชุมนุมสี่ครับ ชุมนุมกันนะครับ ว้าวเอาเอา เอาละสิ เอาละสิ พี่ตังจะโมโหแล้วสิ อย่าหาเรื่องแม่นะตัง ตังอย่าไปหาเรื่องแม่สิลูก เออเลียหูให้แม่นะแม่ใจเย็นๆนะ แม่ใจเย็นๆนะ เฮ้ยเอามะขามไปทำอะไร ไปละองค์ กินอะไรครับลูก เอ๊ะทำไมหูเป็นงี้วะ เฮ้ย เฮ้ยแค่ทักหูแค่นั้นเองอ่ะ โอ้โห โอ้โหสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน อย่าหาว่าแว่นอ้วนนะแว่นไม่เคยอ้วนนะ แว่นแค่หุ่นดีนิดหน่อยอ่ะ ดูหลังแว่นก่อน โอ้ไปไหนครับลูก โอ้ครับไปไหน น้องไปไหนอะลูก มันมีมดปะล่ะ ฮะ ฮะมีมดปะ โอ้ยไอ้อ้วนไปอื้ออยู่ข้างในสวนนู่น โอ้ย เหนื่อยเหรอลูก แว่นเมื่อยอ่ะป๊าป๊าเอ้ย แว่นเล่นเมื่อยอ่ะ เมื่อยหลายแห้ง แว่นลิ้นหอยเลย คายห่อนแน่หน่อยนึงโอ้ย ไม่ไหวเลย แบบนี้เล่นแบบนี้ไม่ไหวเลย ไอ้แว่นมันจะทำแว่นหรือเปล่า ไอ้แว่นไอ้โอมันจะทำแว่นหรือเปล่าอ่ะ มาแล้วเด้ มาแล้วเด้ไอ้รูปหล่อ เอาแว่นน้องทำอะไรอ่ะ แว่นนอนทำอะไรอ่ะครับโอ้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  อะไรครับลูกฮึ เสียงอะไรอ่ะ ยายทำอะไรอ่ะ โอ้ โอ้โอ้ตกใจหมดเลยอะยาย